เอาละทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปเล่นข้างหลังนะเข้าใจไหม
เข้าใจ
ข้างหลังมันสูงไหม
โอ้โห
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวรู้เลยเดินตามพี่มา เดินมาเลย Let's go มารู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า 700,000 คนครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะว้าวไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันทีและยังมี ID ไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบการันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลยและที่สำคัญมารุช็อปรับกด game pass ซะด้วยตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โหสุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have CPU คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have CPU อ่ะน้องวันนี้ลองเดินไป
เกมนี้จะเดินเบียดนะพี่
เดินไปเดินไป น้องวันนี้เดินไป
เดินเบียดมีหล่นนะ
เฮ้ยไม่ได้ว่ะโอ้โห
แม่จะทำอะไรหนู
เปล่า
โอ้โห
เฮ้ยพี่เราตกเราตกเราตก
<laughs> ไอ้ควายเฮ้ยน้องวันนี้ระวังนะห่วงนี้มันมีรูไอ้องค์หินอยู่ข้างล่างน้องวันนี้มา
โอ้ my god เดี๋ยวรอ
หนูกลัว
<laughs> น้องวันนี้ไม่ต้องกลัวอีกไกลเลยอินเราด้วยเอ้ยไอ้ลีเราด้วย
จุด
เฮ้ย
หู
ไว้จุดไว้
ไม่นะ
อินเอ้ยไอ้ลีตกลงไปแล้วเฮ้ยเราถึงเหรอวะ เฮ้ยถึงน้องวันนี้กระโดดไปที่กองถังขยะก่อน
อินมาเร็ว รออยู่
เฮ้ยเฮ้ยแล้วก็เหยียบถุงขยะสีดำข้างๆพี่
โอ้โห มันน่ากลัวเกินอ่ะพี่ไอ้ โอ้ยจ้า
เอาพี่โทนี่พี่ลีดันเพื่ออะไรอ่ะ
<laughs> ลาขาดละ เฮ้ยไอ้กูตกเฮ้ยมันมีเก้าอี้ล่องหนด้วยนะมันมีเก้าอี้ล่องหนด้วย
การอะไรเฮ้ยพี่ไอ้ยังโชคดีพี่
ไอพี่ลีทันเพื่ออะไร
<laughs> ไอพี่ลีทำเพื่ออะไร
อะไรอ่ะ
มันต้องปีนเก้าอี้มากดชิปค้างไว้
พี่ไอ้ปีนตัวแรกได้ปะ
ไออิน ตัวแรกลองให้อินมาลองปีนดูไออินปีนได้ไงไม่รู้แต่พี่เหยียบแล้วพี่ลงไปเลย
ไอ้นี่ พี่ไอ้หนูกลัว
เฮ้ย
อย่ามองข้างล่างพี่อย่ามองข้างล่าง
เอ้า
จบทั้งชีวิตเลย
ไม่ต้องเล่นแล้ว
เฮ้ยอันนี้มัน
เกม
Open the door ได้ด้วยเหรอมันเปิด
ใช่พี่ลองกดเลย
ใช่ open the door ได้ปิดประตูไปเถอะพี่มันโดดยากตัวให้หน่อย
พี่ไม่ยุ่งกับมันดีกว่า
ยุงเข้าพี่ยุงเข้าไปประตู
แล้วน้องคนนี้พี่หายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ลีเรา
โอ้ no
หนูหล่นเลือด
รู้เทคนิคพี่
ไอลีตก
จ้ะ
พี่ลี
ข้างบนยังเหลืออีกเป็นตับ
หนูต้องการ game pass ด่วนๆ
แผลมานี่เร็ว
ซื้อเลยน้องคนนี้เกมพักกระโดด2
แผลมานี่มานี่
ครั้งเดี๋ยวพี่ก็ซื้อเฮ้ยแล้วเราไม่ลอยพวกนั้นเหรอ
ไม่จำเป็นต้องรอพี่เดี๋ยวพี่ก็มาหาผมเอง
พูดได้ดี
เราจะตก
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เงินเงินเงินเฮ้ยอินอินอิน
ผมบอกแล้วเดี๋ยวพี่ก็มาหาผม
ทำไม
<laughs> น้องคนนี้อยู่ไหนเงียบกริบเลย
ตะกี้ด้วย
หนูอยู่ที่เก้าอี้ที่หนูตกแล้วหนูก็กำลังจะขึ้นไป
แล้วหนูซื้อ game pass แล้วเหรอ
ยัง
ไม่รู้พี่ซื้อแล้ว
หนูใช้ความสามารถล้วนๆนะคะ
5 minutes later.
เฮ้ยพี่ซื้อ game pass ไปแล้วแต่ว่ามันโดด2
ไม่ต้องกดไม่ต้องกด
ครั้งไม่ได้
ไอ้เห็นแผ่นนั้นไหมเราต้องไปเหยียบแผ่นนั้นแล้วรอมันเลื่อนไปเฮ้ยเฮ้ยมันไปแล้วพี่โมนี่เจอกัน
อะ
เจอกันจ้ะ
พี่ผมท้อมากเลยมันตกอีกแล้ว
น้องโมนี่โดดมาเลย ไม่เอ้ย
โดด เอาไม่ได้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 นี่อย่า
แล้วทำไมตอนนั้นถึงน้องโพนี่ไม่เดิน
ไม่ไอ้ไม่รอจริงดิ
พี่รอพี่เอ้ยเฮ้ยโอ้โห
เอ้ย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 
โอ้โหโอ้โห
อู้
Tower of Hell เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทะลุมันทะลุ
อู้
ไออินตกเฮ้ยลีแล้วเมื่อไหร่ลีจะมาเนี่ยเฮ้ยลีดิกูเห็นไอ้ลี
พี่ลีมันทะลุเราล่วงล่างสุดเลย พี่ลีเราล่วงล่างสุดเลย เราล่วงล่าง
อะไรมันทะลุอ่ะ
พี่ว่าไอเรือลำหน้าพี่อะทะลุไว้น้องคนนี้พี่จะโดดไปตรงนี้
ผมถึงหน้าไม้แล้ว
โอ้โหใจเมื่อกี้คือมันตกแน่ๆ
หนูโดดอันนี้ได้ไหมอันแรกอ่ะ
ได้ใช้สติไว้น้องคนนี้ใช้สติลงมาเลย
แล้ว
เอ้า
เย้
แล้วเรามาตรง
โอเคเราจะต้องรอไอ้สองคนนั้นแต่วันนี้พกของกิน
พังแล้ว
อาบน้ำรอได้เลย
มาไหมพี่หิวอ่ะ
ไม่มีเอ้ยหนูมีอมยิ้มมีอันเดียวไม่แบ่งหรอก <laughs> เธอก็เหมือนกับท้องฟ้า
<laughs> ทำไมอ่ะ
อุ้ย
ได้แต่มอง แต่ครอบครองไม่ได้
เฮ้ย เออนั่นแหละ
เออ
เย้
เออ
ยอดยอด
พี่
ไปกันไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ
ผมว่าเกมอ่ะหวังว่าจะไม่ชนกันนะ เกือบปิ้ว
ว้า
พี่ไอช่วยด้วยตรงนี้ขมิบตูดมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยกูตก
จริงเก่งสุด
เรียบร้อย เรียบร้อย
ตัวแตก
เรียบร้อยผมจะเป็นตะคริว
ไอ้
พี่หันข้างเดินก็ได้นะ
ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย
ตายแน่นอน
พี่โบนี่
เอาล่ะทุกคนเกมนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะลาก่อยบ๊ายบาย
ยัง
ยังนี่
พี่กำลังจะถึงนะตรงนั้นนะพี่กำลังจะถึงนะ
แล้วมันก็ไม่เท่าไหร่
อีกลองลงไปในหลุมนี้ดิ
ไม่ลง
หรือมันอาจจะเป็นแบบ secret ก็ได้นะ
น้องวันนี้พี่มาถึงที่เก่าแล้วน้องวันนี้พี่มาถึงที่เก่าแล้ว
เรารู้
หนูยังอยู่จุดเริ่มต้นอยู่เลยจ้ะ
พี่กลับมาอยู่ตรงปลาแล้วไอ้สลิงนี่ยากปะวะ
เนี่ยแล้วเรา
พี่หันข้างเดินเนี่ยพี่
ยากดิ พยายามเอาไข่สไลด์อ่ะ
ดึบเป็นหนอนเลย เฮ้ย
ไป
ครั้งแรก
ระวัง
ครั้งแรกก็อย่างนี้พี่ไปเจอนะ
เราจะกลายเป็นเทพออบบี้
ใจเย็นๆเฮ้ยพี่ไอ้รอดไปแล้ว
เมื่อเล่นเกมนี้จบ
เฮ้ยไอ้หมวกนี่ไปได้จริงไหมเนี่ย
ไปได้พี่ไปได้ไปได้
ไปได้ดิ เราเหยียบมาก่อน
โอเค
นี่โดดไปเลย
เขาหายไปไหนแล้วไม่เห็นแล้ว
เฮ้ย
นี่
โห
ใช่เดี๋ยวก็ขึ้น
แล้วน้องคนนี้อ่ะ
หนูอยู่จุดเริ่มต้นอีกแล้วอ่ะ
น้องคนนี้มันไกลเกินไปไหมอ่ะ
ไกลแค่ไหนคือไกล
ไม่ไกลก็คือไกลนั่นแหละแล้วมันขึ้นทางไหนอ่ะ
เนี่ยพี่อย่าลงนี่ตรงนี้นั่นแหละเอ็นเซาตรงนั้นไหม
นี่ แท่งเนี่ยแท่งเนี่ย
ขึ้นไปเลย
มาสี่อยู่สามตอนนี้
ดูว่าไม่เห็น เสียชีวิตหนึ่ง
เสียชีวิตหนึ่งใจพี่มันถามหาน้องคนนี้อยู่ตอนนี้ว่ามันหายไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
ถ้าพี่ไออยากรู้ว่าหนูอยู่ไหนพี่ไอก็ลองลงมาข้างล่างสิจ๊ะ
เฮ้ยเราจะไม่รอน้องคนนี้จริงเหรอมันไกลมากเลยนะ
ตัวอะไร
โมเดลแมปอะไรอ่ะพี่ลีตะเกียไอปลานั่น
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยพี่ล่วง
เดี๋ยวรอเลย
เอ้ย
เอ้า
<laughs> เย
พี่มอ้งดูหนูอยู่ตลอดไม่ว่าจะไกลกันแค่ไหนพี่ก็ยังมองหนูอยู่
พี่ไอเป็นเทวดาไม่อยากจะเชื่อเลย
เฮ้ยพวกมึงรอกันก่อนดิพวกมึงรอกันก่อนกลับมาหากันหน่อย
จริงจริง
เอาแล้วเราย้อนไม่ได้
มาแล้วพี่ไอ้
ย้อนได้นะพี่ยังนั่งมองน้องคนนี้อยู่เนี่ย
โอ้โหย้อนไปตก
เฮ้ยลีกลับมาหาพี่แล้วนี่ไง
ตอนนี้เหมือนเราเป็นมดมองมดอะพี่
มองหมดเราถึงประตูไปสวรรค์ละ
<laughs>
5 minutes later.
เดี๋ยวนะอันนั้น
ประตูมันหลอกประตูพาวาร์ปมาพาวาร์ปมาล่างสุด
อ๋อ
โอ้
นี่
โอ้
ไอ้อินกลับไปล่างสุดทำไมกูบอกแล้วให้มารอด้วย
กำตามทันไวไป
โอ้
กันเฮ้ยน้องโมนี่สู้ๆเฮ้ยไม่
ประตูหล่อ
ทำไมตอนหนูไปเล่น map แอตแลนติกกับพี่ทำไมหนูเดินข้ามได้สบายกว่าพี่อีก
หนู หนูก็ใจเย็นนะพี่ไอแต่ว่าพื้นมันลื่นเองนะหนูไหลลงอ่ะ
หนูต้องสู้
หนูอาจจะใจเย็นเกินไปไงเลยยืนนิ่งๆแล้วไหลแอนตาร์กติกามันยังจิบจิบแบบพี่ไอ
เฮ้ย
easy เกินอันนั้นอ่ะ
แล้วอันเนี้ย
มันไม่ easy แล้ว
เฮ้ยลีแล้วลีไปไหนแล้ววะ
จะมาอยู่ข้างล่างพี่เพิ่งตกเมื่อกี้เลย
ฮะ
หนูเจอดอร่าด้วยค่ะโอ้โหดอร่า
เฮ้ยพี่เห็นไอ้อินแล้วอินมันขึ้นมาไวจังวะ
แน่นอน
ดอร่าน่ารักอะค่ะ
โอ
เฮ้ยอินมาไวไวมาก
้ yes
พี่ลีเห็นเราไหมเรามาไวมาก
เฮ้ย คืออะไรวะ
เรากำลังพุ่ง
เหยียบแล้วหาย
ขออนุญาตปิด
หายทั้งหมดสุดยอดเกินเมื่อกี้ใจหายใจคว่ำหมดเลยพี่อยู่ที่เครื่องบินตอนนี้ไออินกับไอ้น้องลีมาแล้ววะแล้วน้องพวกนี้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หนูอยู่ที่ตู้ขนม
ไปก่อนเลยพี่
อุ๊บ
หือ
ทำไมดูเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เราได้เสียทหารไปหนึ่งนายลีเราเสียเพื่อนเราไปหนึ่งคน
เฮ้ย
เฮ้ยมันเขียนว่า finish ด้วยตรงนั้นอ่ะอ๋อมันน่าจะหลอกให้ไปทางขวาปะวะจริงๆแล้วต้องไปทางซ้ายเพราะว่าแมปมันอยู่ทางซ้ายเห็นปะใช่ไหมมันหลอกให้เราไปทาง
เรา
ใช่
ขวาแต่จริงๆแล้วเราต้องไปทางซ้ายซึ่งถ้าเราไปทางขวาเราก็จะตกลงไปข้างล่างอันนี้คือมันหลอกเราใช่ไหมอินให้ไปทางขวาเนี่ย
จริง
มันดูไม่จบอ่ะจริงๆแล้วมันคือจบอ่ะเดี๋ยวพี่ส่งลีไปชนะทางขวาปะ
ไออินไปแล้วพี่
อ๋อแล้วก็ว้าปะนะ
ไอ้ทางขวาบ้านนั่น
ใช่แล้วก็วางลงไป
มันห้ามยืนวะเนี่ย
ระวังนะ ลีตรงนี้มันมีรูนะ
ไปดิพี่ทางนั้น
ไปอุ้ย
พี่
เดินหัวติดลีตรงนี้ระวังเด้อ yes โอ้ยอยู่ตรงนี้สบายใจแล้วเว้ย
โอ้ยฟุ้งฟิ้งมากตรงนี้
หนูยังกลับมาจุดเริ่มต้นอยู่เลย
<laughs> เออลีถ้าสมมติว่าซูชิมันหลอกขึ้นมาทำไงวะ
ไม่ทันแล้วพี่เราโดดมาแล้ว
พี่ไอ้ละตก
สู้ๆไว้ลีเอ้ยสู้ๆไว้อิน พี่กับลีมีความสุขดี
พี่ไอ้ละตก
เฮ้ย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 ระวังน้ำระวังน้ำดีนะกูมีกระโดดสองครั้งไอ้เฮ้ยเฮ้ยกระโดดสองชั้นช่วยกูแล้วมันจะนี่ปะวะมีห้องไหนที่แบบมันล่องหนแล้วเราก็วืบลงไปข้างล่างเลย
เดินทางอย่างสบาย
มันเจอแล้วแน่
<laughs>
มันเจอตัวตึง
<laughs>
พี่ไอ้อันนี้มันคืออะไรอ่ะพี่เกี๊ยวซ่านะ
นี่เกี๊ยวไม่ซ่าเกี๊ยวลืมใส่โซดาเฮ้ยเราใกล้จะชนะแล้วเหรอ
เนี่ย ใช่พี่
ยังขึ้นไปอีกเฮ้ยแต่ใกล้แล้วนี่หว่าเออไอ้ข้างบนนั้นน่าจะจุดชนะแล้วลีพี่ไม่กล้าไปวะเฮ้ยพื้นตรงนี้ชัวร์นะ
น่ากลัวว่ะแปลกละแปลกละแปลกละ
เฮ้ยพี่ว่าอันซ้ายแปลกๆว่ะ
ที่นี่
พี่ผมว่าต้องนี่ว่ะพี่
เฮ้ยอันนั้นไงเหยียบไม่ได้กูรู้อันซ้ายเหยียบไม่ได้เว้ยมึงไปเอาตังค์คือมึงเรียบร้อยเลยเขาปั้น
โอ้ผลไม้ปีศาจ กุมุกุมุโน
ผลไม้ปีศาจพี่ว่าเหยียบไม่ได้แน่เลยว่ะ โอ้ลีเอาให้ดีนะเว้ย
ไม่เป็นไรพี่อย่างนั้นก็มีพี่
ก็แค่ลงมาข้างล่างพี่ไอซ์จะกลัวอะไร
กลัวครับเฮ้ยอันนี้ไปยังไงอะเราต้องเหยียบดาบเหรอหรือว่ายังไงอะ
ต้องเหยียบดาบดำๆมาพี่
อันขวานะ
ใช่อันขวา
เหยียบได้จริงเหรอ
เรามาตรง
เหยียบได้
ยังอยู่ตรงสะพานอยู่เลย
Coming soon อันนี้เอ้าพี่ตุย
เอ้ย
พี่ตุยได้ไงอ่ะ
ไม่รู้จู่ๆพี่ก็ตุย
ถ้าผมไม่ตุย
ตุยแล้วอยู่ไหนอ่ะ
จู่ๆเริ่มต้น
โว้โห
เฮ้ยทำไมเงินพี่มี300เลยอะ
เฮ้ยมัน coming soon อ่ะแสดงว่าพี่ถึงแล้วหรือเปล่าแล้วทำไมถึงรี
ไวมาก
เอาผ่านแล้วเหรอ
ไม่ตาย พี่ผ่านแล้วแต่เดี๋ยวพี่จะวิ่งขึ้นไปพาหนูขึ้นไปบนสุดให้ได้น้องพลนี่ เพราะพี่ชนะแล้วยังไงล่ะเย้ไอโอม
หนูไปไม่ได้อ่ะ
ลงไปข้างล่างกันป่ะ
ไอโอมหรือจริงๆแล้วประตูนั้นคือประตูสิ้นสุดแล้วจริงๆวะอินมึงไปดูดิของมึงได้เบสยังวะ
ยังเอ้ยเอ้ยเราตก แล้วโดนไอ้เกมบ้านี่เกรียนได้รอบนึงเข้าประตูหลอก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอินกูตกลงมาหามึงด้วย
โอ้ย เอ้าหวัดดี
<laughs> น้องวันนี้สู้ๆ
ที่เดิมอีกแหละ
เอ้ยเอาเอา
ไอ้ อินเดินตกเฮ้ยตรงนี้ไม่ชอบเลย
เอา
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับชอบคลิปนี้กันไหมทุกคนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนมากๆนะครับผม see you bye bye จุ๊ม อย่าไปเล่นเด้อแบบเนี้ย